นี่เลยนะ SUP board SUP board รถเลยสุดยอดไอ้วางล่างดีกว่า โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ เช้าวันอาทิตย์เอ๊ะไม่ใช่วันนี้เช้าวันหยุดนะครับวันจันทร์นะครับ ก็มีนัด ไปส่งน้ำเต้าหู้นะครับ เนื่องจากอ่าครูต่อยเนี่ยครูต่อยที่ขับเวฟร้อยยี่สิบห้า touring นะครับ ก็เขามีนัดไป camping กันที่อ่างเก็บน้ำแม่ประจัน นะครับก็ ตอนนี้ตอนเมื่อวานผมก็ไม่ได้ไปเดินทางไปแคมป์ด้วยนะทริปนี้ก็เลย อาสานะครับตอนเช้าเนี่ยจะตามเข้าไปก็แกไปอยู่ประมาณ ห้าหก คนนะครับไป camping มอเตอร์ไซค์ โดย นอนกันริมอ่างเก็บน้ำซึ่งแบบดิบๆเลยนะเพราะว่า บริเวณนั้นก็ไม่ได้เป็นแบบจุดกางเต็นท์นะก็คือว่าไปแกไปแคมป์กันเอาเองแต่ว่าอนุญาตคน เจ้าของพื้นที่บริเวณใกล้ๆเคียงนะครับว่าขอไปนอนพักผ่อนนะครับกับบรรยากาศแบบ ไบเกอร์ camper อะไรประมาณนี้นะโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่บริเวณหน้าร้านน้ำเต้าหู้แล้วนะเดี๋ยวผมสั่งก่อนนะ เจ๊น้ำไม่เครื่องสิบถุง แล้วก็ปลามาขายไงนะ
ปลาตัวละสามบาท
สามสิบเอาสิบตัว ครับ โอเคครับก็ สั่งไปสิบถุงนะแต่เขาอยู่กันห้าคนนะผม โอเคครับแล้วก็ภารกิจในการ ส่งน้ำเต้าหู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะเดี๋ยวผมเก็บใต้เบาะก่อนนะครับเพราะว่า น่าจะกระเด้งกระดอนนะนี่น้ำเต้าหู้หนึ่งถุงจะแตกวะ ปลาแล้วก็ ขนมจีบ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปกันไปที่ อ่าหนองยะป้องนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงแยกปากท่อแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาจากกรุงเทพหรือมาเที่ยวราชบุรีส่วนใหญ่ก็จะคุ้นกับแยกข้างหน้านะ โอ้ดูปากท่อวันนี้ดิ โอ้ คือมันสวยนะเป็นอำเภอที่ผมชอบมากนะปากท่อเป็นอำเภอที่แบบ เล็กๆนะครับก็อยู่ติดกับอ่ สมุทรสงครามนะครับก็เป็นอำเภอที่อยู่ทางซ้ายมือนี่นะแต่เดี๋ยวเราจะไปทางขวานะครับ นั้นเราจะไปทางขวาก็จะวิ่งเข้าป่าไปทางอ่าชัด ห้วยยางโทนชัดป่าหวายนะครับโหเช้านี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะโผล่ออกมาแล้วนะครับ ก็ภารกิจรถส่งเต้าหู้ของเราวันนี้นะครับกับ Forza สามห้าศูนย์ นะเราจะไปส่งกันถึง ริมแคมป์ริมน้ำเลยนะไม่รู้ว่าเขาตื่นกันหรือยังแต่เขาน่าจะตื่นกันแล้วแหละหกโมงครึ่งแล้วนะครับ เราน่าจะถึงประมาณสักเจ็ดโมง กว่าๆนะครับ เพราะว่าเส้นทางก็เข้าไปก็จะทำความเร็วเยอะไม่ได้นะเนี่ยแยกปากท่อนะครับตรงนี้ก็จะมีรถสิบล้อเยอะนะใครๆที่เดินทางมาท่องเที่ยวก็ ระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าข้างในมันเป็นพวก ธุรกิจโม่หินตักดินตักหินขายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรถแบบนี้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะฝุ่นเยอะนะครับผมนี่ขับมาตรงเส้นที่เป็น รถที่เขาบอกว่าส่งพวกหินพวกดินอะไรนะทีนี้ก็จะฝุ่นค่อนข้าง เยอะพอสมควรเลยนะ ก็คุ้นเคยนะครับกับเส้นทางตรงนี้ก็คือตรง เขา ภูผาสวรรค์นะครับ ขวามือนะครับที่มีพระพุทธรูปแล้วก็พระเยซูเจ้าอยู่ข้างบนยอดดอยยอดเขานะครับ ก็เป็นแลนด์มาร์คราชบุรีถ่ายรูปได้นะอันนี้ก็สวยนะก็แนะนำใครที่ขยันเดินออกกำลังกาย <laughs> ข้างบนเขาสูงมากนะ แต่ว่าเป็นบันไดนะครับไปสะดวกนะฮะพิมพ์ค้นหาเลยหุบเขาหุบผาสวรรค์ราชบุรีนะ สวยอยู่นะแล้วก็ร่มรื่นด้วยคือธรรมชาติสุดๆนะนะบนยอดเขาตรงนู้นนะเนี่ยเนี่ย ยาวเลยนะเขาจะเป็นแบบแถวยาวไปแล้วก็เดินขึ้นไปเล่นข้างบนได้นะครับแล้วก็ ข้างบนเป็นจุดแบบมีศาลามีพระไหว้ให้ไหว้ได้อะไรประมาณเนี้ยข้างบนนะครับมีพระเยซูยืน อีกอาโอยืนอยู่อีกเขาหนึ่งด้วยนะก็ลองดูครับใครชอบเดินขึ้นเขาก็เอาเลยผมอาจจะเป็นลมไปแล้วนะฮะ <laughs> ก็สำหรับจุดที่พวกเราจะไปนะครับเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำแม่ประจันนะครับซึ่งก็เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับก็อยู่ช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัดราชบุรีแล้วก็ไปทางจังหวัดเพชรบุรีนะฮะโดยเส้นทางตรงนี้เนี่ยสวยงามมากๆแล้วถนนสองข้างทางเนี่ยเขาทำแบบไว้สำหรับให้พวกแก๊งจักรยานปั่นกันอีกได้ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นถนนที่ดีและสวยงามมากในช่วงเวลาเช้านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีพระอาทิตย์ในมุมซ้ายมือของพวกเรานะครับตัดผ่านหินภูเขาขนาดใหญ่ทางซ้ายมือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตรงนั้นเป็นภูเขาอะไรนะครับแต่ค่อนข้างสวยงามมากในทุกๆเช้าที่ผมมาในเส้นทางนี้เนี่ยผมจะเห็นพระอาทิตย์ลอดผ่านมาจากจุดนั้นเป็นประจำตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสู่อ่างเก็บน้ำแม่ประจันจะอยู่ทางขวามือของพวกเรานะครับเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันเลยครับกับบรรยากาศรถส่งเต้าหู้ยามเช้าของเราครับผม ตอนนี้เราก็น่าจะใกล้ถึงตัวเขื่อนแล้วนะครับ ก็ดูจาก จี พี เอส น่าจะตรงขึ้นไปเลย โอ้โห เป็นทางดินครับท่าน โอ้ มาถึงแล้ว อันนี้คือเขื่อนแม่ประจันนะครับ ระวังรถนะครับ พุ่งพรวดไปรถซ้ายมา ตรงนี้เป็นทรายครับ ต้องระวังนะ forza ทั้งหลาย โอ้โห บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้เราก็ถึงตอนเจ็ดโมงห้านาทีนะ ก็ดูตามหมายที่เราคิดว่าประมาณเจ็ดโมงก็น่าจะถึงนะครับ การเดินทางนะก็มาจากราชบุรีเนี่ย น่าจะใช้เวลามาสัก สี่สิบห้า นาทีนะ ถ้าสำหรับรถ มอเตอร์ไซค์ใหญ่ ขนาดกลางอย่างพวก forza อะไรเงี้ย โอ้สวยไหม โอ้ เขาอยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะ ผม ไม่ได้ทักด้วยนะครับ มีน้องลิงด้วยว่ะ นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> โอ้ โอ้โห โคตรสวยเลยเพื่อนๆนี่คืออ่างเก็บน้ำแม่ประจันนะครับ อู้น้ำเต็มหมดเลยแต่ก่อนผมเคยไปแคมป์ข้างล่างนี่น้ำเข้ามาเต็มนะครับ โอ้โห ดูบรรยากาศ รถส่งเต้าหู้ของเรานี่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เขื่อนแม่ประจันนะครับลองค้นหานะราชบุรีนะมาตกปลานะก็จะคือมีชาวบ้านมาตกปลาเขาก็มาตกปลาได้นะก็ไม่ได้ไม่ได้มีการห้ามอะไรนะ ตรงนู้นมีวัดไม่แน่ใจจะเป็นวัดพุไซนะตรงนู้น โอ้โหดูบริเวณนี้ดิ โอ้ล่องลอยครับ ข้างหน้าเขาทำอะไรกันนะเฮ้ยมี camping camping กันริมเขื่อนเลยทีเดียวเชียว อ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอครับอ๋อมาแคมป์บนนี้เลยริมเขื่อนเลย โอ้ไปอย่างนี้ไปอีกนะครับมากระบะด้วยครับง่ายๆไปเลยทีเดียวเชียว ของเราน่าจะนู่นนะผมเห็นละน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับตามหมายที่บอกมาตรงนั้นมีวัดนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปบริเวณตรงที่เป็นส้มๆนั่นน่ะน่าจะใช่นะผมมองไม่ค่อยเห็นหรอก โอ้ดูวิวดิก็สวยเลย แม่ประจันเพื่อนๆมาได้เลยนะครับมาทั้งรถเล็กรถใหญ่ก็มาแคมป์มาพักผ่อนแล้วก็อย่าทิ้งขยะนะครับอย่าทำอะไรให้เขาว่าเราได้นะครับแล้วก็ ท่องเที่ยวนะรอบๆอ่างมีพื้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับ ใช่ไหม ซี เอ็กซ์ แปด นะ กับ Toyota <laughs> ครับผม <laughs> โอ้บรรยากาศดีไหมเพื่อนๆดูดิ แต่ทางก็ประมาณนี้นะน้องแจ๊สผมก็น่าจะพอไหวอยู่นะต้องค่อยๆหยอดนิดนึงนะถ้าจะเป็นรถ รถยนต์เล็กนะครับมูแต่วิววิวฝั่งนี้เยี่ยมแจ่มมากนะคือมันมองเห็นภูเขานะครับ มี feeling off-road น้อยๆนะครับ โอ้ยเอ้ยอึ๊บอึ๊บ พี่ฝั่งนู้นหรือเปล่านะ โอ้ดูบรรยากาศ ครูต่อยสวัสดีครับ โอ้โห หลายจุดว่ะเมื่อกี้ก็ไม่ไปถามเขาว่าอยู่ตรงไหนกัน น้องยังไม่ตื่นกันนะ แสดงเมาปิ้นกันเลย <laughs> โอเคนึกว่าตื่นกันหมดแล้วโอเคครับ
ไม่ได้มา
สมาคมน้ำเต้าหู้แห่งประเทศไทย โอ้โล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  แล้วก็มีนี่เดี๋ยวกินเดี๋ยวกินด้วยกัน
มีปลาท่องโลกด้วย
ปลาลังโกครับผม เดี๋ยวไปนั่งกินนะคุณต่อยมอบมอบส่งมอบส่งมอบ
เก้าอี้มา
ผมขอ วาร์ปก่อนนะครับขอบคุณน้อง forza ด้วยที่พามาเที่ยว มี SUP board ด้วยนะครับใครที่เล่นเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำนู่นครูต่อยนั่งชิวผมไปนั่งกับครูต่อยบ้าง โอเคพับกันนะจ๊ะ
หักต้นเนี่ยดูดิขอนไม้อะ
ให้หมด
ไม่หมดตั้งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แน่นมากเลย
มันยังไม่จับกันอีก
มาถึงริมน้ำเราไม่ได้เล่นน้ำนี่มันไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่นะ ใครจะแคมปิ้งก็แคมปิ้งนะผมเอาไม่อยู่แล้ว ดูเรื่องอะไรกำไรข้อเท้า
โอ้ตั้นในไฟพวกยาง กล้องนั้นดำน้ำได้เปล่ากล้องอ่ะ ใต้น้ำที่พี่
คือต้องยิงจะไปยิงพายนะ ภารกิจวันนี้ก็สำเร็จนะครับการพามา
รับสาย รับดิรับก่อน
น้ำเต้าหู้ยามเช้านะครับ
ฮัลโหลครับ
อันนี้อะไรนะ ซับบอร์ด
เอาเอาไว้ที่ป้อมยามประตูหนึ่งได้เลยครับ
มีเคอรี่ก็มาครับผมเช้านี้
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็มาสำรวจชีวิตครูต่อยนะครับก็ประมาณนี้นะแคมป์น้อยๆนะครับในนี้ มีกันอยู่ห้าหนึ่งสองสามสี่นะครับแคมป์น้อยแต่ว่ามาเต็มนะครับ แล้วก็มีมาแคมป์นี่ตรงนี้ก็มี ฟืนขนาดใหญ่นี่เผาไม่หมดนะทั้งคืนเลยนะ สุดยอดนะแล้วก็มีโต๊ะแคมปิ้งเบาๆน่าจะมีคนมาเพราะมันเป็นแหลมเข้ามาใช่ไหมครับครูต่อย นะ รอบๆก็ประมาณนี้นะครับเป็นน้ำล้อมเลยมองเห็นพระด้วยนะพระตรงนู้นที่เป็น หัวพระนะเศียรพระนะ ตรงปลายนิ้วผมนะ เห็นไหมตรงนี้จะมีเศียรพระอยู่ไม่เห็นไหม เล่นน้ำกันได้นะเช้านี้แต่หนาวเหลือเกิน ขอผ่าน <laughs> แล้วก็มีฝั่งนี้ เป็น พวกเกาะแก่งของ หินนะครับแล้วรอบๆประมาณนี้นะวิวสุดยอดเลยตรงนี้เป็นวัดนะครับ แล้วก็เป็นมันเป็นบ่อลูกรัง ครับตรงนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ ไปก่อน อของเล่นคนแก่มาแล้วครับผมโซฟามรณะ
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
<laughs> ได้แล้ววะ อะไรอ่ะไส้กรอกแซนด์วิช
ลองดูลองดู
อ่ะโดดลงน้ำไปเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้โหของเล่นใหม่ครับ มันรั่วไหมอะครับเอ้ย
เฮ้ยได้เว้ย ได้แป๊บเดียว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มรั่วแล้ว
น่าจะรั่วตรงไอ้ตรงที่ปาก
จมเปล่า
เย็นดีเว้ยเฮ้ย เออน้ำเย็นดีใช่ได้
โอ้โห โอเคครับ
มาดิ
ไปลำลานะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวคุณต่อยก็เดี๋ยวเย็นนี้ว่ากันอีกที
ได้
ครับผม เฮ้ยทางนี้ออกไม่ได้นะ
กลับไปไม่ได้ไหม
ต้องกลับทางที่มานะ
กลับตรงนู้นดีกว่า
โอเคครับก็ล่ำลา แคมปิ้งนะดูวิวสวยๆนะ
ผมก็ต้องออก
ใช่ครับด้านนู้น
เขื่อนแล้วก็ล้อซ้ายลง
ใช่ ก็เป็นหนึ่งเขื่อนที่สวยงามก็พยายามอย่ามาเพราะว่าบางที ตรงนู้นก็โหเปิดเพลงลั่นเลยนะเพื่อนๆจริง เรามาก็ไม่ควรรบกวนคนอื่นนะ <laughs> โอ้เวสป้าคันนี้โปรอาร์มด้วย ใช่ไหมหรือมันหรือว่ามันโปรอาร์มกันอยู่แล้วเนี่ยโคตรเท่เลย อ๋อเขาถอดบังโคลนหน้าออกนะโคตรสวยเลยมาดูผมชอบนะ อ่าสไตล์ของเวสป้าเนี่ย ถ้ามาลุยๆมันก็คงจะแบบคอนเทนต์ดีนะเพราะรถมัน ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะครับไป กลับของจริงแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละขากลับก็ เป็นมุมแบบ ริมเขื่อน แม่ประจันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ โอเคก็มีขึ้นเนินเทคตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ ต้องทำใจ <laughs> เสียวๆเหมือนกันนะครับสำหรับ Forza นะ โอเคขึ้นมาได้ละ let's go แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับผมกับการเดินทางของช่องเกาะหมวกเที่ยวครับ โอ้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  โอเค ทุกการเดินทางไม่ว่าจะสุขหรือว่าทุกข์สุดท้ายนะครับมันจะเป็นเรื่องเล่าสนุกๆของเราในอนาคตเสมอ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาและโอกาสก็มาสร้างเรื่องราวสนุกๆให้กับตัวเราเองบ้างนะครับไว้คราวหน้าพวกเราจะเดินทางไปที่ไหนอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกัน